แปรงฟันบีบเองค่ะ เด็กๆใกล้ปีใหม่แล้ว
ใกล้ปีใหม่คริสต์มาส
รู้สึกไงบ้างใกล้ปีใหม่
happy
happy เหรอ ปีนี้มีอะไรรู้สึกไม่ดีบ้างทั้งคู่เลย มีอะไรบ้าง
ออนไลน์
อะไรนะ
ออนไลน์
เรียนออนไลน์เหรอ
ไม่สนุกเลยออนไลน์
เรียนออนไลน์ไม่สนุกเลย แล้วปีหน้าอยากขออะไรให้ตัวเองมั่ง
ขอให้ไปโรงเรียนอยากเจอเพื่อนขอให้ไปโรงเรียนได้อยากไปเล่นชิงช้ากับเจอเพื่อน
แม่ไม่ตื่นเลย
วันนี้เรียนออนไลน์ใช่ไหม
ไม่เรียนลูกวันนี้วันหยุด เก็บดีตั้งไว้ อันนี้มันตั้งแบบนี้ได้
นะ
อ่ะ
พวกคิดว่าในนี้มีแขนไหม
มีสิแต่แขนหนูมันเปียกหมดแล้วไง
<laughs>
ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ เราจะทำของขวัญปีใหม่ทำไปฝากตายาย
ต้นไม้
อาจจะมีเผื่อสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แฟนเพจของเรานะครับ อาจมีผู้โชคดี และวันนี้เราก็จะทำเมนู
Chocolate bomb.
เราเคยคุยไปแล้วเรื่องนี้ก็คือ วาย ดี เค นะครับ ย่อมาจากอะไรนะนาวนะบอกที่กล้องสิ
ยาเรบะเดคิรุนะคะ
เป็นปรัชญาการเลี้ยงลูกแบบพ่อแม่ชาวญี่ปุ่น คือเราต้องเชื่อว่าลูกๆทำได้ทำได้ไหมวันนี้ทำได้ไหม เด็กๆเมื่อทำอะไรเองเป็นก็จะสามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาด้วย แปรงฟันเองเป็นอาบน้ำเองได้ทำอะไรง่ายๆ ตามวัยของเขาได้ วันนี้จะเป็นสิ่งที่ยากขึ้นอีก step หนึ่งเราจะให้เด็กๆลองเรียนรู้ด้วยตัวเอง โอเค เราจะให้หนูๆรับผิดชอบนะครับทำขนมตามความสามารถและศักยภาพของเขาสองคน
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะละลายช็อกโกแลตนะคะ What is the chocolate? You can put all the chocolate in the pot.
ละลาย ละลายช็อกโกแลตให้หมดเลยนะคะ
เยี่ยม โอ้ ยอด
Daddy!
Very hot.
โอ้ทุกคนถ้าเกิดใครได้ของขวัญจากจินเรนนี่ไปต้องชอบไหมหนูว่า
Yup, we tried.
โอเคโอเค
Sorry.
ลูก โอเค มันได้อยู่ มันได้อยู่
Sorry! I just love to scream like that.
โอเค ลูก โอเค เดี๋ยวพ่อช่วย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 ใจเย็น
We need we need napkin. We need napkin. Oh, be careful.
What happened?
ไม่เป็นไรให้เขาเรียนรู้แต่ไม่
What happened?
โอเคตกใจ
พังหรอก
แม่ก็เรียนรู้ไปด้วย
Sorry, Mommy.
That's okay. Be careful. The
I didn't know.
the water is hot too.
ได้อยู่ลูกได้อยู่
อ่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้แม่พิมพ์อันนี้ทำยังไง
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ฮะไม่ใกล้นะ อันนี้คือขั้นตอนที่ยากที่สุดนะหนูรู้ว่าจะทำยังไงกับแม่พิมพ์
แล้วก็ตรงไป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 
อืมใช้อะไรป้ายดีอะ
ไม้แปด
ไม้ปัง
บาทบาท
ไม้ปาด นี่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 อ่ะแรง
Hot did yellow did yellow.
อ้าว อ้าว อ้าวทาไปตรงกลมๆช่วยกัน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 
Oh, chocolate.
เออทาไปเพราะว่าเดี๋ยวพอมันแข็งตัวมันจะเป็นรูปโดมลูกมันจะเป็นกลมๆครึ่งวงกลมเอออย่างนั้นแหละลูกมันยากนิดนึงนะคะ สำหรับเด็กๆเอออย่างนั้นแหละเออของจินดูเรียบร้อยนะทำได้
Have you been practicing?
ขอบคุณค่ะ
เลย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเทคนิคการสอนเขาหรือเลี้ยงแบบ วาย ดีเค
I see there, there.
ให้เขาลองผิดลองถูก Chocolatebomb นี่อาจจะแบบเจ๊งก็ได้นะ
อาจจะ
อาจจะได้ลูกหรือว่าลูกเสียหรือทำใหม่ปะ
Oh my god.
เอออย่างนั้นนะลูกเออตั้งใจดีมากลูกตั้งใจดีมากเอออย่างนั้นแหละโอเคกูด
I see
พอได้แล้วครับพอได้แล้วสำหรับครั้งแรกของเขาโอเค
Mommy, make the hole and we're just
รอย แห้ง
ต่อลูกต่อ
โอเคระหว่างที่จินคนไปคนนี้ก็ทำความสะอาดนะนะนะ
สั่งเลย
ทำความสะอาดตัวเอง โอ
โอ้เก่งลูกเก่ง
้ อุ้ยก็ดูดีออกดูเนียนออก
มันไม่บางไปใช่ไหม
มันไม่บางครับมันหนาตีหัวหมาแตก
โอ้ยแข็งอ่ะ
มันน่าจะแกะยากนิดนึงเพราะว่ามันติดแน่นดูดูพ่อดูว่าพ่อทำให้ดูอันหนึ่งก่อน
จินจะแกะ
นี่อุ้ยมันร้าวเห็นไหมมันร้าวได้ยินเสียงร้าว
แตกแตกมัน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 
นี่ อ่ะหนูลองแกะดูอันนี้อ่ะนี่ของหนูนี่ของหนู
นี่นี่
อ่ะนี่นี่นี่แยกมาแล้วแยกมาแล้วลูกเมื่อกี้บอกว่ายากที่สุดแล้วตัวบอกว่าอะไรว่า บอกว่า
ไม่ มันไม่ยากนะถ้ามันหนา
ตัวบอกว่ามันง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย
ง่ายเหมือนกล่อง
ขั้นตอนนี้ขอ
ขอให้ผู้ใหญ่ทำ
ไม่วาย ดีเค นะผู้ใหญ่ยังไม่รอดนะนะ
เฮ้ย
อ๋ออย่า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 เดี๋ยวพ่อทำให้ดู stop stop ทุกคน stop เอางี้อย่างงี้อ่ะอย่างงี้
No อย่ายุ่ง
ดู ดู ไม่เชื่ออะไรก็ได้ขอให้เชื่อครั้งนี้เถอะขอร้อง
โอ๊ยอีกนิดเดียวไม่เลย
อ่าหนึ่งสองสามเออมา กดไม่กดไม่กดเฮ้ยกดแรงกว่านี้ได้
อูแตกโอ๊ยแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กดตรงกลาง
I love me, mommy and daddy.
นี่
โอ้
Mama. At least I can still eat it, right?
ไหนไหน ไหน
อ่ะ
ปิดไปเลย
เอากินไปเลยอันนี้
Eat our cupcake.
หลังจากที่ช่วยกันลองแกะดูแล้วพังไปรอบแรกเราจะให้หนูแกะเองแล้วนะพังเป็นพังเละเป็นเละเอาเท่าที่ได้อ่ะเอาเลยลูกกดลงมาเออเอ้ยกินทำได้หนูทำได้ลูกมันไม่ต้องไม่ต้องกลัวแรงหน่อยเออเออได้ลูกได้ได้
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้มันบุบนิดหน่อย
ไม่เป็นไร
พ่อบอกแล้ว
นี่ไงลูกมันได้มัน
ได้
ได้ลูกได้
ไปไป
ได้มันได้ เอาเลยนี่มา เออได้ได้อ้าวบุบนิดหน่อยเหมือนกันเลยเออ เย้ นี่ไง โอ้ของปีใหม่อันนี้นะครับไม่ได้หมูหมูนะครับ
ไม่มีแจกแล้วนะ
ไม่มีแจกแล้วนะของมีน้อยนะของมีน้อยอีกสิบรางวัลที่เราแจกเดี๋ยวเราไปบอกท้ายคลิปนี่คือสิ่งที่พ่อทั้งทำแตกทั้งแม่ทำแตกนี่นี่พ่อทำหัก
แต่ว่าเราทำครั้งแรกนะคะ
เราลองเยอะเราลองเยอะครั้งแรกมาลุยต่อเลยดีกว่า
ทำให้ดูก่อนผงโกโก้
โกโก้
No
นะคะ
cocoa powder.
แล้วเราก็ประดับความสวยงามนะคะ ประดับความสวยงามลงไป
อ๋อ
ช็อกโกแลตละลายปึ๊บปึ๊บ
โอ้เร็วมาก
ปึ๊บอุ้ยมือสั่น อ่ะ เสร็จแล้ว
ลูกหนึ่งเสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว ทำไมแม่กิน
หนึ่งสองสาม
เอาแล้ว เอาแล้ว
Oh my god
เสร็จแล้
ของจริงด้วย
วหนึ่งลูกตัวอย่างขอเอาลูกนี้ไปเก็บก่อนนี่ใส่ลงไปนี่ของยายอ่ะยายใส่อะไรใส่มัชเมลโล่ด้วยไหม
ใช่ใช่ใช่
ใส่หัวใจให้ยายอ่ะ
เตรียมพร้อมนะ
เตรียมพร้อมนะประกบนะทำดีๆประกบประกบลงไป
ประกบเลยประกบเลย
ค่อยๆค่อยๆเออติดแล้ว ตบมือ
อืม
ไปเลยลูกโรยไป กาแฟอ่ะให้ตาให้ตาอ่ะอ่า
กาแฟต้องกาแฟ ตากินกาแฟ
มีของตัวเองไหม
มี
มีมีมีใส่มัชเมลโล่
มัชเมลโล่นะมัชเมลโล่
อ่า
เอาสีทองให้ตาไปเลย พอดีพอดีพอดีต้องพอดีต้องพอดีลูกพอดีโอ้โอ้ ข้างบนเราจะเอาสีขาวๆโรยไง เออหยอดลงไปหยอดลงไปตรงตรงที่มันข้างบนนี่เออที่มันเป็นบุบๆของหนูอ่ะ อืม
อุ้ยมันแตก
สับเล็ด
อื
เอ้ย
มอันกินกับพ่อ
ขอลองขอลองหน่อย อืมอร่อย
I'm gonna have to play with the girl.
เป็นไง
เอาไม่มีใครตอบเลย
อะไรวะเนี่ย
บอกเขาไปเต้นอยู่ตรงนู้นพี่เบง
ก็มัน
เหมาะกับการทำเป็นของขวัญ
เฮ้ยอร่อยนะลูกเดียวอยู่เลยคือหวาน
แต่คุณต้องมีเวลาประมาณ
หวานเออต้องมีต้องทำสี่ห้าชั่วโมงอะ
สี่ชั่วโมง
หลังจากที่เด็กๆกิน Choco Bomb ไปแล้วก็กินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วได้เวลาสำหรับการแจกของรางวัลปีใหม่สิ่งที่เราจะแจกก็คือแปรงสีฟันโคโดโมะรุ่น Ultra Smile และรุ่น Soft and Slim จุดเด่นนะครับเรื่องด้ามจับของทั้งสองรุ่นที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความสะอาดอย่างรุ่น Ultra Smile รุ่นใหม่ที่ด้ามยางมีการเคลือบสาร zinc ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคได้นานสามเดือนเหมาะสมกับเด็กวัย ห้าถึงเก้า ปีที่ฟันแท้เริ่มขึ้นและรุ่น Soft and Slim แปรงที่เหมาะกับเด็กวัย สามถึงหก ขวบรุ่นใหม่มีการดีไซน์ยางดูดอากาศที่ท้ายด้ามวางตั้งพื้นได้ทำให้หัวแปรงและด้ามแปรงไม่ต้องสัมผัสกับเชื้อโรคที่ผิวอื่นๆป้องกันเด็กๆจากเชื้อโรคในห้องน้ำได้นะครับด้ามจับที่กระชับมือทำให้เด็กๆสามารถแปรงเองได้สะดวกไม่ลื่นหลุดช่วยทำให้เด็กๆสามารถเริ่มต้นดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ดีแบบที่พ่อแม่หมดกังวลโดยเฉพาะเรื่องความสะอาดสำหรับคนที่ไม่ได้ของขวัญคุณสามารถหาซื้อแปรงสีฟันโคโดโมะนี้ได้ที่ห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือทางออนไลน์ที่เราแปะไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับปีใหม่นี้ทุกคนสามารถไปลองทำ Chocolatebomb กันได้นะครับไม่ยากครับแต่ไม่ง่าย เอออย่างนั้นแหละเออ
โอ้ยจินทำได้
ดูทำได้ลูกมันไม่ต้องไม่ต้องกลัว
โอ้
โอ้ อุ้ยโอ้โห